สร้างอาชีพสร้างรายได้ง่ายๆ กับแฟรนไชส์ Five Star และ Star Coffee วิกฤตโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลให้หลายคนตกงาน ว่างงาน และกำลังมองหาอาชีพที่สร้างรายได้มั่นคง สามารถเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ ซึ่งสอดคล้องกับแนวคิดของธุรกิจ ห้า ดาว ที่มุ่งมั่นในการส่งเสริมการอาชีพ สร้างรายได้ให้ชุมชน และผู้ประกอบการรายย่อย ประกอบกับธุรกิจ ห้า ดาว เป็นแบรนด์ที่อยู่เคียงคู่กับคนไทยมายาวนานกว่า สามสิบห้า ปี จึงมั่นใจในองค์ความรู้และประสบการณ์ ที่จะช่วยให้ผู้ลงทุนแฟรนไชส์ดำเนินธุรกิจด้วยความมั่นคง ด้วยความโดดเด่นใน ห้า เรื่องหลักๆ ได้แก่ หนึ่ง ระบบการบริหารและการจัดการที่ดี และให้ความรู้กับผู้ประกอบการและพนักงานในร้าน สอง ผลิตภัณฑ์โดดเด่น รสชาติอร่อย ใช้วัตถุดิบคุณภาพสูงจาก ซี พี เอฟ ระดับสากล เป็นที่รู้จักของผู้บริโภค สาม มีการสนับสนุนด้านการตลาดในรูปแบบทั้งออฟไลน์และออนไลน์ สี่ ระบบโลจิสติกส์ส่งอาหารให้กับลูกค้า โดยผู้ลงทุนแฟรนไชส์ไม่ต้องจ่ายค่าบริการ ห้า Five Star เป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่ง ผู้บริโภครู้จักและให้ความเชื่อมั่น ที่สำคัญตอบโจทย์ผู้ที่ต้องการอยากมีอาชีพ และเริ่มต้นธุรกิจใหม่ของตัวเอง ได้แก่ ใช้เงินลงทุนต่ำ มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญให้การสนับสนุนและคืนทุนเร็ว นอกจากแฟรนไชส์ Five Star ธุรกิจ ห้า ดาว ยังตอบโจทย์ผู้ที่อยากมีอาชีพและอยากมีรายได้ยุคโควิด สิบเก้า ด้วยการเปิดขายแฟรนไชส์ร้านกาแฟ ภายใต้แบรนด์ Star Coffee ควบคู่กันกับ Five Star เรียกได้ว่าผู้ลงทุนสามารถเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ Five Star และ Star Coffee ได้ในครั้งเดียวกันแบบแพ็คคู่ ล่าสุดธุรกิจ ห้า ดาวได้เปิดตัวโมเดลแฟรนไชส์ Five Star และ Star Coffee สาขาใหม่ไปแล้ว ที่ย่านโรงเรียนอัสสัมชัญบางรัก เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา โดยลูกค้าจะได้รับบริการอาหารพร้อมรับประทานมากกว่า สามสิบ เมนู ได้แก่ไก่ย่าง ห้า ดาว ไก่ทอด ห้า ดาว ไก่จ้อ ห้า ดาว พร้อมเครื่องดื่มต่างๆ โดยใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้วยแก้วไบโอพลาสติก และหลอดไบโอพลาสติกที่ทำจากพืช สามารถย่อยสลายในธรรมชาติได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของผู้ชื่นชอบกาแฟและใส่ใจสิ่งแวดล้อม คุณสุนทร จักสุกัน รองกรรมการผู้จัดการอาวุโสธุรกิจ ห้า ดาว บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดหรือ ซี พี เอฟ โดยเปิดเผยว่า แฟรนไชส์ร้าน Five Star และ Star Coffee สาขาอัสสัมชัญบางรัก ถือเป็นสาขาที่ สี่ร้อยหกสิบ เป็นรูปแบบร้านที่มีการตกแต่งแบบทันสมัย กว้างขวาง สามารถนั่งทานในร้านได้ โดยภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วางแผนเปิดร้านแฟรนไชส์ Five Star และ Star Coffee แบบแพ็คคู่อย่างน้อย ห้าร้อย สาขา พร้อมกันนี้ ธุรกิจ ห้า ดาวยังได้จับมือกับบรรดาพันธมิตรชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็นแมคโคร ซี พี Freshmart ปตท โลตัส บิ๊กซี ท็อป บางจาก ในการจัดหาทำเลที่ตั้งสำหรับเปิดร้านให้ผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์ Five Star และ Star Coffee ฟรีอีกด้วย อีกทั้งยังตอบโจทย์ลูกค้าให้บริการ Delivery ทั้งจับมือกับพันธมิตรและทำเอง โดยใช้แบรนด์ Star Delivery ซึ่งให้บริการแล้วกว่า หนึ่งพัน สาขา ผู้ที่ต้องการเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ร้าน Five Star หรือ Star Coffee ธุรกิจ ห้า ดาว จะมีทีมงานไปช่วยตั้งแต่การออกแบบตกแต่งร้าน ซึ่งจะใช้เวลาไม่เกิน สิบ วัน รวมถึงสอนเทคนิคการขาย การบริหารธุรกิจร้านอาหารและเครื่องดื่ม การสต็อกสินค้า รวมถึงการฝึกพนักงานในร้าน เพื่อช่วยให้ผู้ลงทุนแฟรนไชส์มั่นใจในการบริหารจัดการร้านได้ แม้จะไม่มีประสบการณ์มาก่อน นอกจากนี้ธุรกิจ ห้า ดาวยังให้การสนับสนุนด้านโฆษณา มีระบบต่างๆสนับสนุนฟรี ไม่ว่าจะเป็นสิทธิ์ในการใช้ระบบ พี โอ เอส ระบบบริหารงานขายหน้าร้านอาหารและเครื่องดื่ม พร้อมทั้งอุปกรณ์ต่างๆ ให้ผู้ลงทุนแฟรนไชส์ได้ใช้งานตามความเหมาะสม มีทีมงาน training ที่จะคอยให้การฝึกอบรม และคำแนะนำในการปฏิบัติงาน จนสามารถบริหารจัดการจนกระทั่งเปิดร้านได้ ธุรกิจร้าน Five Star และ Star Coffee จึงนับเป็นอีกทางเลือกหนึ่งของการสร้างอาชีพ และสร้างรายได้ให้กับคนไทยรุ่นใหม่ ที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจมั่นคงและยั่งยืน สำหรับผู้ที่สนใจธุรกิจ ห้า ดาว สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท FiveStar ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช และธุรกิจร้านกาแฟ ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท StarCoffee ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช หรือสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง แปดศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์ศูนย์ศูนย์
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สองแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ แอดไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่งแปดเจ็ด
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ